คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมือหวยออกนะคะค่ะ เช่นเดิมค่ะ ให้น้องภูมิจับบักหลอดนะคะ จับบักหลอดในงวดของ มือเลขออกเลยนะคะงวดแต่ละงวดนี่จับมือเลขออกค่ะ ว่าน้องภูมิจะจับบ่ค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะคะงวดเมื่อกี้ก็ สูสีค่ะ เขาแน่รุดแน่เนาะค่ะ ตอนนี้น้องก็ได้เล่นอยู่เนาะค่ะ ก็มาชมว่าน้องจะจับบ่เนาะค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ ให้อารมณ์ดีๆก็เนาะค่ะ ของมือเลขออกเนาะค่ะก็ขอ FC ทุกๆท่านมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะ ก็มารับชมน้องเล่นก่อนนะคะก่อนจะไปรับชมว่าน้องจะจับบอนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เอาจับบนนี้ก็ได้อ่ะงวดวันที่16วันนี้เด้อจับหวยให้ FC ดูหน่อยเร็ว
งวด
ส่วนมากน้องเลขน้องบ่เขาออมสินกับเขาไทยเนาะค่ะ
ไปขึ้น
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นมา
นี่ค่ะน้องกำลังจะ
จับสองตัวนะ เอาให้พ่อจับ
ปล่อยไม่ให้จับ
เอาสองตัวนะ
น้องจะจับเองใช่ไหม บายบาย อ่ะบายบายส่งจูบด้วย บายบายเอาจับให้หน่อย
จับด้วย
จับด้วยเร็วเอางวดวันที่ 16วันนี้เด้อ
จับสองใบ สองใบนะ ไปเลื่อนๆสองใบนะลูก
นี่ค่ะน้องภูมิก็ได้จับขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ
อีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงเอาให้พ่อดูก่อน
เปิดเอง
ไหนตัวไหน ไหน เลข6นะคะ อ่ะ ใส่นี่โอ้ใส่นี่
อ๋อใส่นี่ก่อน ใส่ขยาวจับอีกใบหนึ่ง
เอาจับอีกใบหนึ่งจับอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะหนีบมืออีกใบหนึ่งนะลูกโอ้จั
โอ้เขย่าเองเลย
บเลยทีนี้ใบเดียวนะ ใบเดียวนะลูก จับก่อนโหขยาวก่อน
เขย่าก่อนเอาใบเดียว
จับใบเดียว
โอเค นี่ค่ะใบที่2นะคะ64 64นะคะ เอาพร้อมกันทีเดียวเลยเหรอ
สามใบ เอาสามใบ สามใบนะลูกสามใบ
เอา3ใบ
สามใบ สามใบ เลือกเอา เอาใบไหน
เอาไว้ก่อนเอาจับขึ้นมาใหม่ที่พร้อมกันก็ได้สามใบเฮ็ดเป็นสองชุดเนาะค่ะ เพื่อเป็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะก็จะได้อ๋อจับสองใบแค่นี้เหรอ ฮะ จับอีกไหม
อ๋อพอแล้ว
อ่ะพอแล้ว แสดงว่าบ่จับเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเอา64ตัวเดียวนี่แหละค่ะ ได้64เนาะค่ะกะ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขให้อีกแค่นึงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ชมว่าน้องเล่นไปก่อนเนาะค่ะ น้องอยากจับเท่านี้นะคะ ในส่วนของน้องภูมิจับบักหลอดวันที่ 16เด้อค่ะ 16 ธันวาคม 2565 ก็คือมื้อนี้เด้อค่ะ น้องภูมิเลยจับบักหลอด ที่อยู่ในคลิปก็ได้64เนาะค่ะ บอกให้น้องจับ3ตัวน้องก็เลยบ่จับค่ะบ่จับก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะได้2ตัวค่ะ ส่วนมากน้องจับบ่ออกไทยก็ออกออมสินเนาะค่ะก็ลองใช้วินิจวิจารณญาณส่วนบุคคลเบิ่งเนาะค่ะว่ามักได้ตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะขัดก็ผ่านเนาะค่ะ หายเป็นแนวทางเนาะค่ะ กะขอให้ FC มีโชคมีชัยนำน้องภูมิเนาะค่ะน้องภูมิจับบักหลอด ในส่วนของโค้งสุดท้ายของน้องภูมิก็จะเฮ็ดอีกคลิปนึงเนาะค่ะกะ จะมีเลขรถที่น้องจับลอตเตอรี่ทั้งหมดแล้วก็น้องเว้าแล้วก็น้องจับบักหลอดนี่แหละค่ะกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะคะเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำนะคะก็จะได้นำเสนอตัวเลขมาฝากทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าเด้อค่ะก็ฝากกันไว้ค่ะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิจับบักหลอดนะคะก็ให้ FC มีโชคมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะมื้อนี้ก็ขอให้ FC โชคๆหมานๆค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ